มาดูกันครับว่า Digital Detox จะช่วยให้เราได้เวลาและสมาธิกลับคืนมาได้ยังไง เคยรู้สึกใจหวิววิวๆเวลาหามือถือไม่เจอไหมครับ หลายคนเป็นนะ ซึ่งนี่อาจเป็นสัญญาณเตือนครับ เพราะเฉลี่ยแล้วคนไทยใช้เวลากับหน้าจอวันละ เก้าถึงสิบเอ็ด ชั่วโมงเลยทีเดียว มือถือกลายเป็นเหมือนอวัยวะที่ สามสิบสาม ของเราไปแล้ว แล้วเราต้องแลกมาด้วยอะไรบ้างล่ะครับ เวลาส่วนใหญ่ที่เราออนไลน์ก็หมดไปกับการไถโซเชียลมีเดียนี่แหละครับ พอเราเห็นแต่ชีวิตดีๆ ของคนอื่น ก็อดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบ แล้วก็เครียดใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งมันกระทบสุขภาพจิตเราเต็มๆเลย ทั้งความเครียด ความกังวล หรือที่เรียกว่าอาการ FOMO แล้วไม่ใช่แค่ใจนะครับ ร่างกายก็พังไปด้วยเหมือนกัน ทั้งปวดคอบ่าไหล่นอนไม่หลับ แล้วทางออกล่ะครับ มีไหมมีสิครับ แล้วมันก็ง่ายกว่าที่เราคิดด้วย เราเรียกมันว่า Digital Detox ครับ คือการพักจากหน้าจอเพื่อกลับมาหาความสมดุลในชีวิตจริง แล้วจะเริ่มยังไง ไม่ต้องถึงขั้นหักดิบนะครับ แค่เริ่มจากอะไรเล็กๆ น้อยๆ ก็พอ ลองดู สาม วิธีนี้ครับ ไม่เล่นมือถือก่อนนอน ปิดแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็น แล้วก็ทำให้ห้องนอนเป็นเขตปลอดมือถือ แล้วเอาเวลาที่ได้คืนมาไปทำอย่างอื่นที่ผ่อนคลายจริง ๆ ดีกว่าครับ คนที่ลองทำแล้วบอกว่าจริง ๆ ก็ไม่ได้พลาดอะไรไปเลย เรื่องสำคัญจริง ๆ เดี๋ยวก็มีทางมาถึงเราเอง เป้าหมายจริง ๆ ไม่ใช่การเลิกใช้เทคโนโลยีนะ แต่เป็นการกลับมาควบคุมมันให้ได้ต่างหาก เราเริ่มได้ง่าย ๆ เลยครับ ด้วยการทำอะไรสักอย่างที่ใช้เวลาไม่ถึง สอง นาที มันคือกฎ สอง นาทีจากหนังสือ Atomic Habits ครับ ถ้าอะไรทำได้ใน สอง นาที ก็ให้ทำเลย ลองเลยครับตอนนี้ปิดแจ้งเตือนแอปที่ไม่จำเป็นสัก สาม แอป แล้วคืนเนี้ยลองชาร์จมือถือนอกห้องนอนดู สุดท้ายนี้ลองถามตัวเองดูนะครับว่าถ้ามีเวลาว่างเพิ่มขึ้น เราจะเอาไปทำอะไร